เอาฝ่ายผู้เขียนออกจากผ้าเวียนแจกกันบุละสามเซน ลูกมะปลูกธรรมาสละเซนเด้อพระเวียนอาหารกยกมาบัดนี้โยมพอเสียน้ำให้ให้พระอาจารย์ที่นครประเทศอื่นเอาก่อนลูกหลานขอนิมนต์ครับ
บัดนี้ เอาละในตอนนี้พอจะจบครบถ้วนประมวลก่อนที่อ่านชื่นดวงวิญญาณท่านผู้ตายเสร็จเรียบร้อยตัวคอยเสียนควัน เอิ้นเอาควันเจ้าภาพเอิ้นเอาขวัญโยมอารอนโยมบุญสมโยมวิชัยโยมคำปุ่นโยมบุไรโยมทองเสียโยมทองเลียนโยมสุเพชรโยมปรมเพียรโยมเพชรโยมธรรมโนบโยมสุธามาศโยมสงบนางสาวปิญโย นางสาวมุกดานางสาวสิริมาพร้อมได้ญาติพี่น้อง ว่า มา เยือน โอ้ ยขวัญเอ๋ย ขวัญเจ้าไปตกน้ำไก่พากันออกขวัญเจ้าไปตกหม้อไก่พากันลวกขวัญเจ้าไปตกหูไก่พากันพ้น ขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่สนน้ำห้อยแก้มปูขวัญเจ้าจะได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าจะได้ไปเขียดให้แก่พี่พามพาได้นำให้ท่านแก่พามทอ เขาลงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสา พี่พามข้าน้ำหักติงบาลงกุมกัวกังไพคอยอดไปถึงป่าสา เพศพี่พามกลางไพมาเวทไก่เราเขตแดนดงกลางดงดอนลับลังทำฝั่งน้ำเพียงคอกะโย ลุงพำไปหอดฟังก้นขี่ทางเสียสวนไก่พา กันว่า มา เยือ โอ้ ยขวัญเอ๋ย ย แจกกันแล้วก็ลุกมาผ่านใส่แขนพระคุณเจ้าธรรมะละเส้นธรรมะละเส้นเด้อ ว่ามาสายืง คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่มันสิตีเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้ามันสิขาเจ้าแล้วคันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้าเมษาต้นปีใหม่แสงประทิตแดงไม่แมงไม่แห้งตอมฝูงนกน้อยกี่กลางสังกาเขากะพากันมางามล้อมอ้อมอ้อมโอละโอโอโตเวห้องหำเขากะพากันห้องหำให้เสียงห้องว่าโตเว โตเว ว่ามาเยือ โอ้ยขวัญเอ๋ย มาสายือเจ้ามากินเปียงปลาบึกตัวทอคอมา เจ้ามากินเปียงปลาปลาละตัวทอหัวเหือให้เจ้ามากินเปียงปลาเสือละตัวทอแผ่นแผ่นมามาเยอะขวัญเอ๋ย กันขวัญเจ้าบ่มาบัดว่าหอดเดือนหกฝนตกลงมาจนจนขวัญเจ้าพาเจ้าสิไปอยู่สนสละเฮือนไต่ปองรอไผ่เด้นอสิมาป้อนป่าป้อนข้าวปลาปิ้งป้อนใส่มือว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยหอดกลางให้อย่าได้สนป่าข้าหอดกลางนาอย่าได้สนป่าเขาหอดเงาไม่อย่าได้ทอดหลังนอนมามาทอนเจ้าอย่าได้สนทางเจ้าอย่าได้ย่านเพียดเพียภาพ ป่ามาเยอะควันเออ ขวัญเอ๋ยขวัญแข้งไก่มาอยู่แข้งนะลิลุลีลาขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขานะลิลุลีลาให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคำเนี่ยเนี่ยให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแกงให้เจ้ามาอยู่แทนหลังเพลงให้เจ้ามาอยู่เตียงวัวแก้วมีทั้งศาสตร์ปืนกวางปูนอนมอนมุนหัวไรสันเสือปักพื้นเหนือหัวแดงไม่ลำแป้งปักหรือประดับแก้วอยู่ดีมีเสียใส่บ่อสออยู่ทั้งเจ้าเนานอนฝนสิตกเจ้าก็จะได้ลงไปหน้าฟ้าสิห้องเจ้าก็จะได้ลงไปไกล วันก่อนเสาจะต้องไปขี่ไฟลูกแต่ป่ามาและลูกแต่สวนมาบ้านขวัญเจ้าขี่กันให้นอนอยู่มีแห้งเขียงแข็งปงเป็นหากประดับแก้วอยู่ดีก็หอกปงเป็นเขาขวัญเจ้าอย่าได้หนีมากเน่าว่า นดังน้ำท่านน้อยขวัญเจ้าจะได้หนีอันว่าขวัญเจ้าภาพขวัญแม่อารอนพ่อบุญสมพ่อวิชัยแม่คำปุ่นแม่อุไรพ่อทองสีพ่อทองเลี้ยงแม่สุพิษพ่อพนมเพียรแม่เพชรพ่อธรรมโนกแม่สุธามาศพ่อสงบมาพงนางสาวพิญโยนางสาวมุกดานางสาวสิริมา พร้อมด้วยญาติพี่น้องอันว่าขวัญเกียรติเก้าให้เจ้าใส่กระจุมคำกระจุมคำงามกะลงมาเล่นลา ส่วนอันว่าขวัญคิ้วขวัญปากนั่นให้เจ้าเสียของเป้าคุยให้เจ้าตีของละเป้าคุยว่า มา เยือ โฮ โฮ ขวัญเอ๋ย มาสายเยอขวัญเจ้าภาพพร้อมด้วยญาติโยมผู้มาฟังเทศในมณีขวัญตับไก่มาอยู่ตับนั่นแดงใสขวัญใจไก่มาอยู่ใจนั่นอย่าเศร้ามีลูกเต้าให้แพร่หลายมีลูกยิ่งลูกชายมีหลานยิ่งหลานชายให้บอกไงฟังความขวัญยกใส่กินเมืองขวัญบนเนื่องเจ้าบ่หน่อยขวัญตามข้อข้อแข็งตามแข็งเป็นมาหล่องจ่องแก่งแห้งหน่อยให้คอยหายขวัญผู้มานั่งฟังเทศละเงานอนก็ให้มาสายเยอะมาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ย วันนี้คุณโยมลงมาเอาฝ่ายเนี่ยเด้อเอาไปผูกเอาลูกเอาหลานผูกเอาพี่เอาน้องเอาให้อายุมันขวัญยืน ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าใบเอาฝ่ายแก้วมงคลผลความดีโดอาจผูกแก่ลาดแก่ลานว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ตั้งแต่นี้มา ให้เจ้ามีอายุยืนยาวจะได้สั่น มันในเจ้ามันปันงำเขากว้างมันในเจ้ามันปันข้างหมูเถื่อนมันในเจ้ามันปันเครื่องสร้างโหมันในเจ้ามันปันผงสร้างลอมันในเจ้ามันปันก้อนหินแดงแข็งให้เจ้าแข็งปันแผ่นหินด้านใหญ่เพียงคอจะได้หักใหญ่เพียงหลักจะได้โคนจะได้หมดเมืองโต งอย่าได้มองเหมือนทออย่าได้เดาเสียสีมงคนดีเลือดเลี้ยวอันว่าฝนแก้วเจ็ดประกันคือว่า แก้วปันธรรมราชเรื่องเหลือตาแก้วพิลงามผลพุ่งแก้วประพานมีแสงเฮืองหุงแก้วมณีพุงรัศมีแก้วพิทูลมีคามากแก้ววศิลลากอาภาแก้วมุกดางามสอยโสดเงินคำโสดเหลือหลายก็จงตกลงมาใหญ่ยังหยาดเดลดาดเต็มบ้านเต็มเฮือนของเจ้าภาพเจ้ามูลศรัทธาอันมีโยมแม่อาลอนพ่อบุญสมพ่อวิชัยแม่คำผุนแม่อุไรพ่อทองศรีพ่อทองเลียนแม่สุพีชพ่อพนมเพียรแม่เพชรพ่อธรรมนพแม่สุธามาโยมสงบนางสาวพินโยนางสาวมุกดานางสาวสิริมาพร้อมด้วยเจ้าภาพเจ้าเฮือนเป็นเข่ากับทั้งขอให้ญาติโยมผู้ที่มาฟังเทศฟังธรรมในมื้อนี้พวกเจ้าอย่าได้โศกเศร้าทุกข์อย่างให้เข็นใจสังสักเถื่อก็ขาเธอ
สาธุ โอว่าแสนจำใจไม่อยากไกลจากจรแสนสุดเศร้า อาวรณ์อุราร้อนดังไฟไม่อยากจากสักนี้แต่จำจิตจากไกล ยังไม่รู้เลยนะ จะได้ มาคราได้ ละเมียอารอนเอ้ยโอ้ ยนะละเทศนามาสุดเศร้าพอเศร้าที่ไว้นี่ก่อนจบกระบวนเทศแล้วหลานน้อยสิเต้าเมื่อให้โยมคิดเอาเอื้อได้เรื่องเอื้อย้ำกับเสียขอลาเด้อครับพระเถระเด้อเน้นน้อยให้ได้ฟังคำคอยจงว่าพ้อยอย่าเฝ้าจมอย่าเฝ้าโคเมื่อเด้อเคียเขียนเครื่องคอยได้บาก่อนบ่อนน้ำหนาแม่นบักมีขนำที่กะงวดเลียเพียไปแห่งเจ้าวลานผู้แสดงวันนี้จีวรเหลืองพื้นผ้าปานฝนน้ำนอดำน้ำเหือสาดไปเอ็นเด้อดำเถื่ออย่าเสียวหัวเด้อให้ลมเป็นทรงเด้อโมโยม นะ ละเนียมเสียไก่จากอมขมเสียหากลาบานขันเสียไหลลาจองบอกบ่เสียลาบำตาคำลาตาธรรมตาดำลานอตาตีจากกะจานเมงอีเสียงชะนีดอกคำห้องสิลางวงวาริงเล อินนะละคือจังบ้านสาวอีสิไกลจากน้องเปลี่ยนบ้านบางแขนละวังวนบงไหวเสลาพ่อบ้านสีโอเสลาบ้านบ้านน้องพี่มานลาบ้านมีเจ้าบ้านเกียงดงขีเสียได้ไกลจากบ้านว่าน้ามองสีหางน้องคืออะไรดีคือกระดุนโกห้องสีไก่จากโกแดงแสงสุริลงหลับเสียงโลกากวงส่งทั้งปวงเสียได้ลา เด้อพื้นผา ออกพรรษา ผู้สาวบ้านหนองทม เอ้ยอย่าได้เขียวแต่ รวงพี่โอ้ยเดนอ บวงศิลากีกีสีแหล่สีห้างแดงคือจะไม่บากคาเด้งกกบากแดงศิลาดงองศิลาลาฟานขันบางเมยศิลาเกยคืออะไรดีคือจังเต่าโนเตยต้นศิลาไก่ไม่ไข่นนละบนเออ เออ เออเออเออ มาบอกเปลี่ยนเดินจังบุญพระอาจารย์อธิภาพพระอาจารย์ทินนากรเจ้าวาลันพระผู้สังฆรักษ์สุริยาตุลุน้อย ก็จิเป็นตะเปาะอยู่ตะน้ำแม่เนาะแน่มาเนาะ กันตัวหลูใหญ่ก็จีองค์นั่นตัวคือชีอยู่แต่เด็กสมบูรณ์เนาะกันตะหลอก็จีว่าองค์นี้ตัวคือขาจานโปลิโอ ป้าสีเศร้าเลยยังบ่ยังบ่ว่าให้กันอยู่
ตัวรู้อยู่แล้วถ้ามาดรู้
บ่รู้เด้อย่างหนาเลย นางเจ้าว่ามันหลุบลง
ขนาดว่ารู้ยังหลุบอยู่หนาว ขึ้นบอกว่าสิผู้ใหญ่ซ้ำไหนว่าหนาว
จารย์จารย์จารย์อธิพัฒน์ ธรรมดาล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ย่องเจ้าของไปจังสั้นล่ะ
บ่เฒ่าบ่
โอ้เขาก็อยู่ตัวเขามานำกันสามองค์ไปเฒ่าก็
ผู้กระซ้างแล้วอายุเป็นแค่เพียงตัวเลขคนแน่มาแต่ผุนมือเกิดโอ้ย ถ้าเฒ่าก็โมก็ได้เป็นแม่ต้นตัวนี้ ข่อยชนะอีก ข่อยบ่แค่เด้อมารถคันเดียวกันกระซ้างนี่ผมบ่ได้เอาซ้อนเดี๋ยวผมบ่ได้นั่งบ่เดียวกันเว้ย นั่งบ่ไปบ่มัน
โอ้ยนั่งเบาะเดียวกันสิไปอยู่จังได
ข่อยรับรองว่าบ่อยู่ล่างหมู่กันแล้วกันล่ะ เมื่อมีต้องไปสิเอาสององค์เลยทิมไปนี่ไง มื้อเช้าจะให้เพื่อนไปส่ง โอ้ยหอดใส่บุญนั่นเห็นบ่บ่ส่งเหลวเพิ่นว่า เอ้ยแต่เจ้าภาพยังสิบ่ไปส่งอยู่ สมน้ำหน้าบ่บัดนี้พระสององค์ หอดใส่บุบัดนี้
มันมองรู้นั่นล่ะ
รู้จังได๋เดี๋ยวนี้ ตู้หรูเออก็ว่าตู้หรูเนี่ยมองรู้เหรอว่าถึงไหม
เออนั่นล่ะ
ธรรมะกว้างกว้างกว่าซ่อนไปชูบ้านแคบแคบธรรมะก่อยนั่นไงได้ไหวอยู่หันไหวนี่น้อยเอาเนาะนั่นนะ ไหวจังสีเนี่ยสนุกกว้าง ก็สนุกตอดมองนี่มันหลุกพอก็ตอดไปมองไม่ ไปนั่งมองไม่ไม่รู้พอก็ตอดธรรมะแต่ว่าก็ตอดออกตอดเข่าอยู่ พ่อ แม่เอ้ยมาบอกเป็นโน จังบุญสิได้พระ โนหมู่เจ้า มีงานแล้ว ใส่ นิมนต์อีกแน่ ศูนย์แปดเก้า เก้าสี่เก้า หกเก้าสี่สี่ นะจ๊ะ โทษแล้วแม่ไม่ได้บอกเลขเด้ สายทานโย ม โอ โอ้ เห็นนอเศร้า ทอเมื่อยว่า จบบทบาทบนเบื้องเสียงสวยล่าลงสิขอปลงคำกลอนไว้แต่พ่อเพียงนี้ สาธุเด้อขอให้มีสุขล้นหมดทุกคนเจริญโชค โรคกยามี ผีกยาพาน ม่านก็จะต้องเว้นหายภายพังสุบวรพรใดที่ว่าเลิศพรใดที่ว่าประเสริฐ ขอให้มาอยู่อย่างอิงแนบน้ำสนองสมใจปองมโนหมายเจตจำนงประสงค์ไว้ คุณพระรัตนตรัยจงปกป้องประสบพรนั้นเลิศคืออายุวันนะ สุขะพลปฏิภาณธนสารสมบัติขอให้มีแก่เจ้าสัทธาทานคู่สุคน เทศนาวาสานิเอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล เตรียมน้ำไว้ทยาได้ย้าย ถวาย ขันเทศก่อนน้ำหนัก ขันเข้ามาทางนี้ยันนี้ไปทางใหม่มาทางพระเจ้าฟังธรรมแล้วรับพร ทำบุญในแด่อธิษฐานทำทานให้ได้หยาดน้ำ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานะอุปคัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตลายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง
อะยัญจะโคทาขีนาทินา
สังฆเมสุปฏิทิตาธิการตังหิตายาสถานะโสอุปกปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปุชาจักตาอุลาลาภลัญจาภิกุณามนุปทินังตุเมหิปุญญาปัสสุตังอนัปปกันติ
ภวตุสาพมังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุ สัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
ไหว้พระพร้อมกันก็ได้โยมพ่อโยมแม่จังกลับบ้าน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เบิ่งแล้วม่วนแล้วก็อย่าอยู่ซื่อๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง